เขมรพินาศแล้วค่ะ แรงงานเขมรเดือดทั้งประเทศ ประท้วงค่าแรงเนี่ยไม่จ่าย 3 เดือนแล้วนะคะ โรงงานธุรกิจแห่ปิดตัวระนาว แรงงานกัมพูชาเดือดทั่วประเทศค่ะ ประท้วงโรงงานค้างค่าจ้าง 1-3 เดือน ลุกลามจากวิกฤตชายแดนไทย โรงงานจีนธุรกิจทยอยล้มละลายปิดตัวกันระนาวค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้เพจคัดข่าวได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นแรงงานกัมพูชาเดือดทั่วประเทศ ประท้วงแรงงานค้างค่าจ้าง 1-3 เดือน ลุกลามจากวิกฤตชายแดนไทยค่ะ กัมพูชากำลังเผชิญคลื่นประท้วงแรงงานที่ลุกลามทั่วประเทศ ท่ามกลางวิกฤตทางเศรษฐกิจและการเมืองที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี โดยเฉพาะหลังความขัดแย้งชายแดนกับไทยในเดือนกรกฎาคม ที่ทำให้แรงงานกัมพูชากว่า 800,000 คนต้องอพยพกลับบ้าน สร้างปัญหาค่าจ้างในค้างชำระและหนี้สินมหาศาล ข้อมูลล่าสุดจากองค์กรสิทธิมนุษยชน และสหภาพแรงงานชี้ว่าโรงงานและธุรกิจหลายแห่งค่ะ มีการค้างค่าจ้างคนงาน 1-3 เดือน จนเกิดการรวมตัวกันประท้วงต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกันยายน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเสื้อผ้า รองเท้า และการก่อสร้างที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจกัมพูชาค่ะ ย้อนเส้นทางวิกฤตแรงงานกัมพูชาค่ะ เดือนพฤษภาคมปี 68 ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาปะทุ สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาเรียกร้องให้คนงานกัมพูชามีการกลับบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกขับไล่จากไทย ส่งผลให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่โควิด-19 ต่อมาค่ะเดือนกรกฎาคมปี 68 การปะทะทางทหารทำให้แรงงานกว่า 864,000 คน ข้ามแดนกลับกัมพูชาค่ะ รัฐบาลสัญญาสร้างงานกว่า 70,000 ตำแหน่ง และแพ็กเกจช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่เป็นผลค่ะ ส่วนเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนปี 68 นะคะ เกิดการประท้วงระลอกแรกที่โรงงานเลคราวชูอินดัสทรีค่ะ ปลดพนักงานกว่า 2,700 คน โดยที่ไม่มีการแจ้งล่วงหน้า ค้างค่าชดเชยตามกฎหมาย สหภาพเรียกร้องให้แบรนด์อย่าง Target Adidas และ VF Corporation รับผิดชอบ เดือนพฤศจิกายนปี 68 ค่ะ ศาลพนมเปญมีการสั่งยึดทรัพย์สินโรงงาน Y&W Garment ของจีนที่ล้มละลายกระทันหัน เพื่อชดใช้ค่าจ้างให้คนงาน 600 คน ที่เดินขบวนไปกระทรวงแรงงานค่ะ หัวใจของคลื่นการประท้วงนะคะ โรงงานแซนนี่เฟอร์นิเจอร์ ในสวายเรียงกว่า 1,000 คนประท้วงตั้งแต่วันที่ 11 กันยายน เนื่องจากค้างค่าจ้างไว้หลายเดือนแล้วค่ะ สหภาพ Collective Union of Movement of Workers นำโดยพาฟซีนาเข้าช่วยเหลือ แต่เจ้าของโรงงานเนี่ยก็ยังไม่จ่ายค่ะ ส่วนโครงการก่อสร้าง Power China นะคะ คนงานเกือบ 100 คน ที่เพิ่งกลับจากประเทศไทย รวมตัวกันเมื่อวันที่ 18 กันยายน ค้างค่าจ่ายกว่า 1 เดือนค่ะ แพปซีนาเดินทางเจรจาโดยตรงค่ะ เลคราวชูค่ะ พนักงาน 800 คนประท้วงกรกฎาคม ค้างค่าชดเชยจากการปลดเลย์ออฟโดยไม่มีคำสั่ง กระทบห่วงโซ่อุปทานแบรนด์ตะวันตกค่ะ ส่วน Y&W Garment ค่ะ 600 คนเดินขบวนไปกระทรวง เรียกร้องค่าจ้างและสวัสดิการหลังโรงงานปิด ซึ่งก็เป็นการปิดตัวกระทันหันค่ะ รัฐบาลสั่งดำเนินคดีเจ้าของชาวจีน โดยผลกระทบกว้างค่ะ องค์กรแรงงานระหว่างประเทศ รายงานว่า 94 คนที่กลับจากไทย ได้รับค่าชดเชย 20,000 ดอลลาร์จากคดีค้างค่าจ้าง และหลอกลวงนายหน้า แต่กรณียังค้างเกิน 50% สร้างความเดือดร้อนในครัวเรือนกว่า 300,000 หลังค่ะ ทางด้าน Human Rights Watch ค่ะ เผยเมื่อ 25 พฤศจิกายน ว่ารัฐบาลกัมพูชาล้มเหลวในการช่วยเหลือแรงงานที่กลับจากไทย โดยเฉพาะลูกหนี้ไมโครไฟแนนซ์กว่า 1 ล้านคน ที่ต้องชดใช้หนี้ก่อนหางานใหม่ ส่งผลให้หลายครอบครัวค่ะเผชิญความอดอยากและขาดเอกสาร สหภาพอิสระไม่พอใจกับค่าแรงขั้นต่ำใหม่ 208 ดอลลาร์สำหรับปี 2519 เพิ่มเพียง 4 ดอลลาร์จากปีก่อนเท่านั้นค่ะ ท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อ 2.7% ที่ทำให้ค่าครองชีพนั้นพุ่งสูง แหล่งข่าวพนมเปญนะคะ ชี้ว่าปัญหานี้เชื่อมโยงวิกฤตเศรษฐกิจหลังโควิดและชายแดน โดยโรงงานจีนและเวียดนามค่ะปิดตัวจำนวนมากจากการขาดคำสั่งซื้อ สร้างวงจรค้างค่าจ้าง ประท้วงปิดโรงงาน รัฐบาลฮุนมาเนตสั่งกระทรวงแรงงานติดตั้งกระดานหางาน เขมรช่วยหางานให้เขมรที่ 7 จุด แต่สหภาพอย่าง Cambodian Confederation of Trade Union เรียกร้องให้เพิ่มค่าแรง 14 ดอลลาร์ และปกป้องสิทธิสหภาพมากขึ้นค่ะ ประกอบกับปัญหาชายแดนและการกลับมาของแรงงานค่ะ ทำให้ปัญหาที่มีอยู่แล้วยิ่งทวีคูณยิ่งขึ้นนะคะ ฝั่งนายทุนในสมาคมผู้ประกอบการกัมพูชา ยอมรับว่าปี 2518 ยากลำบากจากเงินเฟ้อและการค้าชะงัก แต่ยืนยันว่าค่าแรง 208 ดอลลาร์ ยอมรับได้ค่ะ ขณะที่แบรนด์อย่าง ไนกี้ ค่ะ ถูกเรียกร้องให้ชดเชยเป็นเงิน 2.2 ล้านดอลลาร์ จากโรงงาน Violet Apparel ค่ะ ที่มีการปิดตัวจากโควิด นักวิเคราะห์ชี้ว่าคลื่นประท้วงนี้คือสัญญาณเตือนค่ะ ต่อเศรษฐกิจกัมพูชา ที่พึ่งพาแรงงานราคาถูกหากไม่แก้ไข อาจนำไปสู่การนัดหยุดงานใหญ่ และจะกระทบห่วงโซ่เสรีภาพสมาคม รัฐบาลต้องเร่งปฏิรูปกฎหมายแรงงาน เพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้างต่างชาติ จากโรงงานสวายเรียงสู่ชายแดนไทย คลื่นประท้วงค่าจ้างค้างกัมพูชา คือระเบิดเวลาสังคมที่สะสมมานานค่ะ หากรัฐบาลไม่ลงมือจริงจังแล้วก็แรงงานล้านคนจะจมดิ่งในวงการหนี้สินและความยากจน สร้างรอยร้าวให้ภาพลักษณ์เสือโคร่งเอเชียที่เคยรุ่งเรืองค่ะ